สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ
สวัสดีจ้า
พี่น้องครับบรรยากาศยามแลงคือเราครับ หลังจากเลิกงานมามื้อนี้โอ้ย ตามคำเรียกร้องของแม่อ้อยแล้วครับมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย
จ้า
จุครับจุพี่น้องจุ ก่อนอื่นครับก่อนที่จุพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เขามารับชมเนาะแม่
จ้า
หลังจากคลิปที่นั่นคลิปทานมาแล้วคลิปตับนั่นครับโอ้ ยอดวิวขึ้นสูงๆเลยครับพี่น้องขอบคุณอะไรครับมื้อนี้กันสิพาพี่น้องมาจุ คือเก่าครับเห็นพี่น้อง จุตับงามๆพี่ กับ30 กีบพี่น้องพี่30 กีบมีเนื้อหน่อยครับ เนื้อมาหน่อยนึง กับ30 กีบพี่ตับอุ้ย พันตับ30 กีบพันตับ แซ่บๆเนี่ยครับมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ยนี่30 กีบ พุ่นบักใหญ่เลยพี่
แผ่นใหญ่ขนาดนั้นมื้อนี้นะ
มา
โซ่แก้วพี่น้องเนี่ย
เริ่มซอยลงเกี่ยวแบบ
โซ่แก้วพี่น้องเนี่ยมื้อนี้
โอ้สุดยอดซอยไม่อ่อนครับ
เอาคักๆรถมื้อนี้
งวดที่แล้วเนาะไอ้
เอาคักเก่าๆ
งวดที่แล้วนี่
น้ำลายไหล
งวดที่แล้วไอ้ มีดบ่เข้าครับมีดกับบ่เข้าความ แล้วก็ไอ้แก้วกันหน่อยงวดที่แล้ว งวดนี้ครับพี่น้องเอาเต็มๆ เอาแซ่บๆพันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยงวดนี้ สู้สิสู้สิอีสาน โอ้มีดเขาดีมันงวดก่อนลืมฝนมีดพี่น้อง ฝนน้ำมันตรวจบ่ มา เหนือไว้ก่อน เอาให้
จำข้าวเหนียวถาคือเก่าคนซอยซ่า <laughs> จำข้าวเหนียวถากันจ้ะ
โอ้ยสดมากพี่น้อง พี่ มึงดูยัง พี่ สดหลาย ลูกเต๋าเก่าไหม
จัดมาเลย จัดเลยจ้ะ
โอ้ย
จัดมาก่อน
อ่ะ ลองก่อนโอ้คนหิว มันจะแซ่บดีไหม มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินซอยจุตับมันหวานครับสดๆ เอาบางๆครับเนี่ย
สวยๆเลยงวดนี้
ซอยจุตับกันครับแซ่บๆครับ เป็นไง โอ้ยสีผงต้องเลยว่ะตอนตับ แน่ลืมอีกแล้ว ลืมน้ำไอ้ <laughs> น้ำลิ้นจีแจกข้าว พี่น้องเนี่ย
ตกใจมันว่ามันลืมอีหยัง
<laughs> โทษนะพี่น้อง แจกข้าวตัวน้ำลิ้นจีครับ ให้ว่าแจกข้าวครับเอาแม่ แจกข้าวจาก น้ำลิ้นจีพี่น้อง
เอาก่อนบ่
โอ้แก้วกับงามน้ำลิ้นจีสู้พี่น้องดูคุณ
น้ำขาวอีกแล้ว น้ำขาว
น้ำลิ้นจี
น้ำลิ้นจี
น้ำลิ้นจีมัน แจกข้าวเลยเด้ น้ำลิ้นจีดองพี่น้อง
แซ่บคือเก่าจ้ะ
มาผมจะบวกกันนะ
แซ่บคือเก่า
แก้ข้าวพี่น้องแก้ข้าวแก้ข้าว นี่เนาะ
มะระก็แซ่บ เอาไปเอา
โอ้ย มือนี้มีดเข่าดีครับ
แซ่บไปเก่าเลย
โอ้โหคุณน้องยัง นี่มันแม่ ขอโทษขอไปกันนะครับเด้อคนสำหรับผู้บ่กินดิบเนาะแม่เนาะผู้บ่กินดิบเพิ่นก็เอาชมเพื่อความบันเทิงเนาะแม่เนาะ สำหรับผู้เพิ่นบ่กินทุกบ่กินดิบบ่กินตับ รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้พันอย่างเดียว
แล้วผมก็สิเอาเนื้อครับพี่น้อง
กินคาบได้ก็แซ่บคาบนั่นจ้ะ
เนื้อนุ่มๆ เนื้อพัน30 กีบผม แม่ลองเนื้อบ่ ซอยเขาต้องซอยไปตัดเส้นครับ โอ้ได้ปัก ได้ปักกระจวดเข้าไปข้าง ห้อนมือ มา พัน แก้วแสบปะ
แซ่บมาก
หอมมันหน่อยแม่ ของผมนี่สูตรพันพี่น้อง
จวดรสกินซาบ่ได้มันแซ่บ
แม่กินข้าวอยู่ปะ
<laughs> ข้าวเบาๆกันมื้อนี้
พี่น้องมาเด้อพี่น้องคุณนะ เจียวแบบ ทอดนี่แม่
แก้วก็สาใจเลยมื้อนี้ หอมคือเก่าจ้ะ
เหนียวเนาะ
แบบสะใจคือเก่า
เจ้าแซ่บปะมือหนึ่ง
แซ่บหลาย
พี่ด้วย ทำยังไงกันนะ กูนะ เจ้าคนๆครับพี่น้องเจ้าบีแห่ครับ แซ่บมาก
ลาไปเลยละ แซ่บหลาย
พี่น้องไอ้จีบอุ้ยสุดยอดเลย มาเด้อครับสายจุแซ่บๆด้วยกันครับพี่น้องมือนี้ สายจีบกับพ่อยดีฮะ นี่ พันคือเก่าพี่น้องมือซ้อยมือนี่ เป็นมือซ้อย นี่ครับ มือซอย
สูตรเก่าเนาะ มีคนช่วยให้ <laughs> พันให้พร้อม
มือซอยมือซอย
ขอบคุณมากค่ะ
คำใหญ่หน่อยก็แซ่บเต็มปาก พี่น้อง โอ้ยเห็นมั้ยพี่น้อง ครับต้องไงพี่ครับ โอ้โหนะโอ้สดดัง จะกินได้ดิ ที่แซ่บเนาะ จุเนื้อพี่น้องจุเนื้อเนื้อมีครับ สำหรับผู้มากินตับจุเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ
หายากปานใดอันน้องสาวเพิ่นก็เอามาส่งจ้ะ เพิ่นว่า เฮ็ด YouTube เป็นตาเบิ่งเนาะแต่เพิ่นก็ไปหาตับมาให้ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
ทำจิบจิบ ตำเจ้า
แซ่บคือเก่าจ้ะ วันนี้ได้มาละแซ่บหลาย
กินข้าวหน่อย หน่อย เจ้าแซ่บเนาะจำเจ้าเลย
คือตอนหน่อยลงตอนหน่อยลง
ตอนไหนบ่ เฮ้อ
<laughs> มันบ่เต็มคำแหม
ขอโทษขอโทษ เอาตัวเงี้ยมา
ตอนใหญ่ๆยักหน่อย
ตอนงามๆเลยเอาเตรียมคำเลยบ่
แบบเต็ม
โอ้เสียง
พุงแก้มเลย
คือเก่าอีกพี่น้องเอ้ยเสียงไอ้ ตับถึก ตับนุ่ไอ้อ่อนๆถือมีดคมๆโอ้ดังตวด โอ้เสียงผู้องตอง เตรียมคำตี เอาให้เตรียมคำ เสียง โอ้ยพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆกันไม่ออกมือนี่ไม่ออกผ้าแซ่บอีกแล้ว
ขอโทษขออภัยจะสำหรับคนบ่กินดิบ ตอนรุ่นพี่ละ พี่ละนะ ต้องรุ่นพี่ค่อยแซ่บ
กินให้พี่น้องมึงแซ่บดูไหน
เนี่ยสดหลด แซ่บเลย
กินแซ่บนะ มา
ของพ่อบ้านเป็นเนื้อเนาะ <laughs> บ่กินตับ
เนื้อ30 กีบ แจ่วแซ่บมากเลยมือ เอากล่องไว้เด้อ จับนี่ พันเนื้อดู พันเนื้อพี่น้องพันเนื้อ
มันหนาก้อยแซ่บๆเนาะก้อยเส้นเนื้อเนาะ แซ่บ เป็นไงพ่อ เป็นไง
เห็นไม่ว่ากินผมก็อิ่มแห้งครับ ครับเหมือนไง
คุณนะ คนมักเนาะมันก็กินแซ่บ
คน ผ
เห็นซื่อๆก็แซ่บแล้วนะ
ู้มัก ผู้มักกินกันโอ้ แซ่บ คุยแก้วด้วย ก้อยมูนา ครับต่อไปครับ ก้อยตับให้แม่ว่ากิน ก้อยเจ้าของกิน
มันนี่ก็อิ่มพอดี
ก้อยแม่กินผู้เดียวเลย ก้อยจะตับแซ่บๆข้าวขวมหอมครับ มื้อนี้มีออผ้าแซ่บครับพี่น้อง ผ้าแซ่บหวานจ้วยๆเลยว่าตับคนถือใจคนไร โดนมั้ยแม่อาทิตย์นึงบ่ เกือบเดือนเนาะ2 อาทิตย์กว่า เกือบ3 อาทิตย์ครับพี่น้องไม่กินตั้ง น้ำไม่ น้องสาวคนเอามาฝากเอามาส่งให้ น้ำมูลนี้แก้วเนาะ
แก้วกับเมื่อถ้วยแล้วพี่น้อง เริ่มซียูทองแล้วบัดนี้
ไอ้บ้า
อิ่ม
อิ่มบ่
น้องแผ่น
น้องแผ่นเลยบ่ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ซอยจุตับ30 กีบ เนื้อสดๆ30 กีบพันตับครับพี่น้อง
เอาแบบ
สดแจ่วไหมอ่ะ
จวดจวดจวดน้ำลายพี่น้องกันจ้ะ
แจ่วนั้นข้นๆครับ
เดี๋ยวตบท้าย เดี๋ยวตบท้ายกัน
แซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้ ผมก็จุเนื้อครับ30 กีบพันเนื้อครับส่วนไม่ออกอ่ะ ไอ้30 กีบพันตับ แซ่บน้ำกันครับพี่น้อง บรรยากาศตอนน้ำแรงครับเนาะครับเนาะ สำหรับคนอยู่ไกลบ้านไกลเมืองอยู่ต่างแดนครับ มาทำงาน หาเงิน แซ่บป่ะแม่มื้อนี้
แซ่บคือเก่าจ้ะ
แซ่บเนาะ
กินครับได้แซ่บครับนั่น
เอาสำหรับคลิปนี้ ลาไปน้องก่อนเดี๋ยวเขากินน้ำ สำหรับคลิปนี้พา พี่น้องมาแซ่บเนาะแม่เนาะแซ่บไปยัง
แซ่บขนาด
ยกโป้แจ่วกับสุดยอดครับพี่น้อง
ยกโป้แล้วจ้ะ
ดีครับแจ่วเต็มถ้วยอู้แจ่วคนไทย ขอบคุณหลายครับเด้อขอบคุณพี่น้องที่เขารับชมครับ ทางช่องของลูกชายคนโต channel ครับผมอย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์หรือว่ากดแชร์หรือว่ากดติดตามในนั้นด้วยครับเด้อเพื่อถือว่าพลาดคลิปต่อไปครับผม
จ้า
สำหรับมื้อนี้เขาสองคน ลาไปก่อนครับพี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ